สวัสดีครับ มื้อนี้เดี๋ยวพามาชมรังไก่แบบ ประหยัดนะครับ ประหยัดแข็งแรงทนทานนะครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ถังนะครับ ถังน้ำนะครับ ถังน้ำมันนะครับ จากโรงงานนะครับ อันนี้ก็เอามาจากโรงงานครับ ก็ซื้อมาใบละสิบบาทนะครับพี่น้อง ใบละสิบบาทครับ เอามาจากโรงงานครับ แต่ถ้าเป็นโอ่งก็จะแพงแน่นะครับ ใบละร้อยกว่าบาทนะครับ ลดปัญหาการที่ว่า ไก่ขึ้นไปขี่ไส้นะครับ ขึ้นไปขี่ไส้ เพราะว่าไก่มันชอบขึ้นไป ง่อยบนห้างนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ก็จะคือ นี่ครับ มันจะมาง่อยตรงนี้นะครับ ง่อยตรงฝา นี่ครับ ลดปัญหาไก่ขี่ไข่ๆนะครับ ครับผม นี่แหละครับ พี่น้องท่านใด สนใจอยากเอาไปทำก็เอาไปเฮ็ดได้เลยครับผม โอ่งก็คือกันครับ โอ่งก็คือกันครับผม แม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผม